ค่ะนี่คือหน้าตาของ Croissant ที่แม่น้อยเฮ็ดครั้งแรกค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะ มื้อนี้แม่น้อยลูกดกมาหาละค่ะ สิพามาเฮ็ด Croissant นะคะเนาะ ในนี้ก็คือ นมนะคะ นม 200 มิลนะคะ แล้วก็มียีสต์แห้ง แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอายีสต์ใส่เป็นกับนมอุ่นนะคะ เอานมอุ่นใส่กะประมาณ ใส่ยีสต์ใส่ไปประมาณสองซองนะคะเนาะ ซองหนึ่งมีอยู่ 5 กรัมนะคะ กะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเรากะใส่ น้ำตาลลงไปนำค่ะพี่น้อง เอาน้ำตาลลงไปนำหน่อย ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่าคนมักหวานกะใส่หวานไป หลายก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปค่ะ ไปประมาณ 1 ช้อนนะคะ 2 ช้อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเพื่อจะให้ยีสต์ เพิ่นทำงานโต ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ เราจั่งค่อยมาเฮ็ดกัน มาใส่แป้งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ค่ะ แม่น้อยต้องเปลี่ยนจากเหยือกนะคะ เอามาใส่หม้อนะคะ เพราะว่ายีสต์เพิ่นเฮ็ดโต ฟองโตเพิ่นก็ ฟองขึ้นมาจนล้นนะคะ แม่น้อยก็เลยเอามาใส่หม้อค่ะ อันนี้คือยีสต์เพิ่นทำงานเต็มที่นะคะ เราก็สามารถที่จะ มาเฮ็ดกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เอาไข่ลงไปค่ะ ตอกไข่ลงไปในหม้อฟองของยีสต์นะคะเนาะ ใส่ไปไข่ประมาณ ใส่ไปประมาณ 2 ฟองค่ะ 2 ฟองเคิ่งนะคะเนาะ ค่ะ ฟองที่ 3 ก็คือเราเอาแค่เฉพาะไข่ขาวนะคะ ไข่แดงเราเก็บไว้เพื่อจะเอามา ทาหน้า Croissant เทื่อหนึ่งนะคะเนาะ ค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่แม่น้อยบ่ได้เฮ็ดเองนะคะ แม่น้อยเบิ่งมาจากช่องอย่างพี่เพิ่น พี่มิ้นนะคะ พี่มิ้นนะคะ น่าจะเป็นพี่มิ้นสะใภ้ตุรกีนะคะเนาะ เฮ็ดตามสูตรเพิ่นนะคะ กะเอาลองมาเฮ็ดเบิ่งครั้งแรกของแม่น้อยสิมาลองเฮ็ดตามเพิ่นนะคะว่าเป็นจั่งใดค่ะ ก็เอามาคนกันค่ะ คนไข่ตีไข่ให้เข้ากันค่ะ แล้วเราจั่งค่อยมา เอาแป้งมาใส่นะคะเนาะ แป้งนี่กะแม่น้อยกะประมาณเอาค่ะ กะประมาณเอาประมาณอยู่ 5-6 ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ ตามสูตรของพี่เพิ่นกะ เพิ่นจะมีบอกให้ละเอียดละอ่อนนะคะเนาะ แต่ทีนี้ แม่น้อยเบิ่งมาจากเฟซบุ๊กนะคะ กะเลยบ่มีการตวงให้แน่นอนนะคะ ถ้าจะให้แน่นอนไปเบิ่งในเฟซ ไปเบิ่งในช่องหลักเพิ่นนะคะ กะเข้าไปหาเบิ่งสะใภ้ตุรกีนะคะเนาะ เพิ่นเฮ็ด ขนมพวกนี้เก่งค่ะ ค่ะ ก็ใส่เกลือลงไปนำค่ะ ใส่เกลือไปประมาณช้อน ช้อนครึ่งช้อนชานะคะเนาะ ถ้าเกิดไผบ่มักเค็มก็ใส่แค่ช้อนเดียวก็พอนะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันไปเลยค่ะพี่น้อง คนจนแบบว่าให้แป้งเพิ่นเข้ากันให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ กะประมาณนะคะ ถ้ายังเหลวเพิ่นว่านะคะเนาะ เหลวก็ใส่แป้งลงไปนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยก็เบิ่งว่าแป้งเพิ่นยังเหลวอยู่ค่ะ ก็ใส่ลงไปจนว่าเบิ่งกะประมาณค่ะว่าแป้งเพิ่นได้เข้าที่นะคะเนาะ เพราะว่าครั้งแรกที่แม่น้อยเฮ็ดก็แม่น้อยก็ซูมเอาค่ะ กะค่ะ กะเบิ่งนะคะว่าเฮ็ดขนมปังก็คือเฮ็ดขนมปังนะคะ เอาความที่ว่าเฮาสะดวกนะคะ เฮ็ดได้ แล้วแต่สิแบบว่าจั่งใดล่ะคะ การคนเข้าไปนะคะ เฮาเบิ่งกะประมาณว่ามันได้ดี แป้งกับส่วนผสมให้เข้ากันได้ดี เฮาจั่งค่อยเอามานวดค่ะ หรือว่าถ้ามันยังเหลวก็เติมแป้งลงไปค่ะ ก็คนๆนะคะ คนให้เพิ่นเข้ากันค่ะ ถ้าผู้มีเครื่องนะคะ ก็ใช้เครื่องตีได้เนาะค่ะ ถ้าบ่มีเครื่องก็ใช้ช้อน ใช้หม้อ ใช้อุปกรณ์ครัวเรือนนะคะ ของเฮาที่เฮามีนะคะ ใส่อันนี้เฮ็ดลงไปนะคะ อันนี้ก็คือว่าแม่น้อยก็เติมแป้งลงไปค่ะ เพราะว่าน้ำเพิ่นยังเหลวอยู่นะคะ เพิ่นยังมีความเหลวอยู่นะคะ ก็ต้องเติมแป้งไปนะคะ กะบ่ผิดค่ะ กะนวด กะใส่ไปจนแบบว่าเฮาคิดว่าแป้งเพิ่นเหนียว เพิ่นข้น เข้มข้นได้แบบพอให้เฮานวดให้ได้ดีนะคะ เฮาจั่งค่อยพอนะคะเนาะ ค่ะ หลังจากส่วนผสมเพิ่นเข้าให้กันเรียบร้อยค่ะ คิดว่ามันเหนียวนุ่มพอดีนะคะเนาะ เฮาก็เอามานวดค่ะ จะนวดในหม้อก็ได้ค่ะ ในหม้อในถังก็ได้ค่ะ แต่แม่น้อยสะดวกนวดในหม้อนะคะ หรือจะเอามานวดทั้งโต๊ะก็ได้ค่ะ นวดแป้งให้เพิ่นเข้ากัน ให้เข้าที่นะคะ เพิ่นจะเหนียวมือติดมือแหน่ก็บ่เป็นหยังนะคะ การที่เหนียวมือติดมือก็คือเฮ็ดให้แป้ง Croissant ของเฮานะคะ ฟองฟูนะคะ สิแซ่บกว่ากันค่ะ ค่ะ แม่น้อยก็สิเอามานวดทั้งโต๊ะค่ะ เพื่อจะได้พื้นที่ก็เอาแป้งโรยๆโต๊ะนะคะเนาะ เพื่อจะบ่ให้เพิ่นติดโต๊ะนะคะ แต่ว่าแป้งเพิ่นจะติดมือก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะว่าถ้ายิ่งแป้งติดมือ Croissant เฮายิ่งฟูยิ่งแซ่บเพิ่นว่านะคะเนาะ กะนี่ค่ะ แม่น้อยก็เฮ็ดตามสูตรเพิ่นนะคะ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดตามค่ะ ตินวดๆถูๆไปค่ะ เพิ่นว่านวดประมาณอยู่ 3 นาทีก็แล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็คือแป้งที่เฮานวดได้เข้าที่นะคะ หลังจากนั้นเฮาก็เอาไปพักในหม้อไว้ คลุมไว้นะคะ เอาแช่เพิ่นไว้ประมาณอยู่ชั่วโมงหนึ่งหรือ 2 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าอากาศหน้าหนาวก็จะปล่อยแป้งเพิ่นขึ้นเท่าตัวนะคะเนาะ ก็เอาน้ำมันทาก่อนค่ะ เพื่อจะบ่ให้แป้งเพิ่นตอนฟูโตขึ้นมาจะบ่ติดหม้อนะคะ ก็เอาทิ้งไว้นี่นะคะ ก็เอาฝาหม้อปิดไว้นะคะเนาะ ค่ะ หลังจากแม่น้อยปล่อยเพิ่นทิ้งไว้ประมาณอยู่ เกือบ 2 ชั่วโมงได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนบ้านเฮาก็ประมาณอยู่ 45 นาทีนะคะ แป้งเพิ่นฟูแล้วก็เฮาก็เอามานวดต่อกันเลยค่ะ จะนวดเฮาก็เอาแป้งโรยก่อนนะคะ แป้งที่เฮาเฮ็ดนะคะ เอามาโรยเพื่อจะบ่ให้เพิ่นติดกระทะค่ะ เอาติดพื้นค่ะ กะบ่ต้องนวดโดนค่ะ เพิ่นว่านะคะ กะมานวดธรรมดา จุดแรกเฮาก็ไล่ๆแป้งก่อนนะคะ เอาแป้งทามือค่ะ เพื่อจะบ่ให้แป้งติดพื้นนะคะเนาะ เอาแป้งติดมือค่ะ มันก็ โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกค่ะ ค่ะ นี่ก็นวด นวด นวด นวดไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไล่ลมเพิ่นออกนะคะ แล้วก็หมุนๆไปค่ะพี่น้อง แบบนี้ค่ะ เพื่อจะเฮาจั่งค่อยจะมาตัดก้อนเพิ่นนะคะเนาะ ตัดก้อน ตัดแบ่งเป็นก้อนเป็นก้อนไว้นะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะ เฮาก็มาตัดแบ่งเป็นก้อนออกค่ะ แบ่งไว้ประมาณอยู่ก้อนน้อยก้อนใหญ่ประมาณอยู่เก้าก้อน 10 ก้อนค่ะ หรือว่าขึ้นอยู่กับว่าแป้งที่เฮาเฮ็ดไว้นะคะเนาะ แบบนี้ค่ะ ก็ตัดเป็นส่วนเป็นส่วนไว้เนาะค่ะ หรือจะใช้มือบีบเอาเลยค่ะ แต่แม่น้อยก็ใช้อันนี้นะคะ ตะหลิวค่ะ ตะหลิวตักข้าว หม้อข้าวเฮาค่ะ หรือจะแบ่งเป็นก้อนแบบนี้ก็ได้ค่ะ เฮ็ดไว้ทิ้งแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลังจากตัดเรียบร้อยก็มาเฮ็ดเป็นกลมเป็นกลมไว้แบบนี้ค่ะ เฮ็ดเป็นกลมเป็นไว้ พักแป้งไว้นะคะ ก็เอาผ้าคลุมไว้ไปนำก็ได้ค่ะ เฮ็ดแบบนี้ค่ะ ก็สิมีตัวซอยนำค่ะ ตัวยุ่งนำค่ะ มือน้อยๆ เห็นบ่คะ ก็กว่างานเรียบร้อยก็ใช้เวลาไปโดนเติบค่ะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดด้วยที่ว่าตั้งใจเฮ็ดอีหลีก็บ่โดนค่ะ ก็สิโดนในตรงที่ว่าเราต้องพักแป้งหลายๆอย่างเนาะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดออกมาก็แซ่บ ออกมาได้แบบเป็นตาแซ่บเป็นตากินอีหลีค่ะ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ หลังจากเราคลึงแป้งนวดแป้งแล้วค่ะ ก็แบ่งเป็นสัดส่วนแล้วก็มาเฮ็ดแป้งเป็นแบนๆไว้นะคะ เพื่อที่จะมาเฮ็ดเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ หลังจากเฮารีดแป้งเป็นแผ่นๆไว้เนี่ยค่ะ กะเนยนะคะ เนยปล่อยไว้ละลายอุณหภูมิในห้องนะคะ เฮาก็จะเอาแป้งมาใส่จานนะคะ แล้วก็เอาเนยทานะคะ ทารอบๆ ให้ทั่วทาแป้งนะคะเนาะ กะใส่ลงไปค่ะ ทุกชั้นนะคะ ทาจนหมดค่ะ แบบนี้นะคะ เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ พอหลังจากนั้นเฮาก็เอาคลิงฟิล์มห่อเพิ่นไว้ค่ะ เอาไปเก็บเข้าตู้เย็นไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลังจากเฮาเอาใส่ตู้เย็นไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือ 2 ชั่วโมงนะคะ กะค่อยเอามานวดหรือจะแช่ไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ เอามานวดอีกเทื่อนึงค่ะ แต่ทีนี้แม่น้อยก็แช่จนลืมนะคะ กะประมาณอยู่ชั่วโมงหนึ่งนะคะ กะมานวดแป้งกันเลยค่ะ ค่ะ เฮากะมารีดแป้งกันเลยค่ะ รีด ใส่อุปกรณ์ในครัวเรือนค่ะ แม่น้อยบ่มีที่รีดกะต้องใส่สากค่ะตำนะคะ กะมีผู้บ่าวเพิ่นมาซอยคือเก่าค่ะ การนวดนวดเพิ่นแบนๆออกไปแบบนี้ค่ะ เพื่อให้บางได้เท่าใดก็ดีค่ะ ถ้าเพิ่นติด แป้งติดโต๊ะก็เอาแป้งทาโรยๆค่ะ แล้วก็รีดไปค่ะ ให้แผ่นเพิ่นบางได้ก็ดีนะคะ ได้มากที่สุดก็ดีค่ะ แม่น้อยก็ใส่ทุกอย่างค่ะ ใส่ทุกอย่างที่เป็นกลมๆ เพราะสิสามารถที่จะรีดแป้งให้ออกเป็นแผ่นใหญ่แผ่นบางนะคะ หลังจากเฮารีดเรียบร้อยนะคะ เฮาก็เอามีดมาตัดนะคะ ตัดเป็นแบบคือสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนะคะ ตัดเป็นแบ่งๆไปค่ะ ในขณะที่แม่น้อยตัดก็มีโตซอยแบบลุ้นเต็มที่ค่ะ ก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็เฮ็ดไปลูกเรียนรู้นำกันไปครั้งแรกที่เฮ็ดนะคะ ว่าจะออกมาดีบ่ดีก็ลุ้นกันไปค่ะ ตัดเอาแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้แล้วค่ะ คือแผ่นพิซซ่านะคะเนาะ หลังจากเฮาตัดเรียบร้อยนะคะ เฮาก็มาหมุนกันเลยค่ะ มาหมุนเป็นทรงรูปทรง Croissant นะคะ เห็นบ่คะ เฮ็ดบ่ยากนะคะ เฮ็ดง่ายๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ออกมาค่อนข้างที่จะดีค่ะ ก็ดีค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ แล้วมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งค่ะ แม่น้อยขออนุญาตหมุนหมุนม้วนๆกันเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ในขณะที่แม่น้อยเฮ็ดอยู่ ลูกเพิ่นก็อยากได้ว่าแม่เอาใส่ช็อกโกแลตหรือว่าใส่ช็อกโกแลตหรือใส่หยังก็ได้ค่ะ แม่น้อยก็เลยเอาช็อกโกแลตมาใส่นะคะ ให้ลูกนะคะ เพิ่นมักของผู้มักเพิ่นก็เฮ็ดไปแล้วก็ม้วนก็หมุนไปแบบนี้ค่ะ ก็ได้หลายอันเติบอยู่ค่ะ ครั้งแรกที่แม่น้อยเฮ็ดว่าจะออกมาดีบ่ ก็ออกมาได้งาม สวยงามค่ะ นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาเข้าตู้อบเลยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ถาดที่เฮาใส่ก็ซื้อใส่น้ำมันชีสหรือเอาเนยทากะค่ะ เพื่อจะบ่ให้เพิ่นติดถาดนะคะเนาะ แล้วก็หลังจากเฮาใส่ถาดแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ค่ะพี่น้อง เอาเพิ่นปล่อยไว้ประมาณอยู่ 15 ถึง 20 นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งเพิ่นฟูฟองโตขึ้นอีกเทื่อหนึ่งเป็นเท่าโตนะคะเนาะ จั่งค่อยสิเข้าตู้อบค่ะ นี่ค่ะ ก็คือแม่น้อยเอาผ้าคลุมไว้ เอาถิ่มไว้ประมาณอยู่ 30 นาทีค่ะ มาเบิ่งค่ะ เพิ่นก็ฟูขึ้นมาค่ะ ก็เอาผ้าออกเพื่อพร้อมที่จะเอาเข้าตู้อบค่ะพี่น้อง ค่ะ เฮาก็เอามาเข้าตู้อบกันเลยค่ะ เปิดไฟถิ่มไว้ประมาณ 5 นาทีก่อนค่ะ ก่อนจะเอา Croissant เฮาเข้าไปในตู้อบนะคะ ใส่ถาดกลางค่ะพี่น้อง ใส่ถาดกลางนะคะเด้อ ของแม่น้อยเป็นเตาแฟนนะคะ เตาพัดลมนะคะ เตาอบพัดลมค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ 180 ค่ะ อบไว้ประมาณอยู่ที่ 25 ถึง 30 นาทีค่ะ
ค่ะ มาฟังกันมาเบิ่งกันค่ะว่าเพิ่นสุกแล้วนะคะเนาะ แม่น้อยสิเอาออกมาให้เบิ่งค่ะ มันยังแบบร้อนๆอยู่นะคะ โอ้ยเนาะ ครั้งแรกค่ะเฮ็ดออกมาได้แบบ ดีใจแฮงค่ะภูมิใจสุดๆเลยค่ะ เพิ่นยังติด <laughs> ขนาดว่าฉีดน้ำมันนะคะเพิ่นยังติดก้น เพิ่นยังติดก้นอันนี้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ แม่น้อยสิลองบีให้เบิ่งข้างในได้เด้อ นุ่ม โอ้ยสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ กินกับ นี่ค่ะเป็นสั้นของเพิ่นนะคะ ถือว่า โอเคอยู่ค่ะ แม่น้อยเฮ็ดได้ทุกคนก็เฮ็ดได้ค่ะเฮ็ดง่ายค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ผู้บ่าวยืนสลอนสแลนถ่ายกินค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายค่ะที่เข้ามาติดตามมา ชมมากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ